บทที่ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก ในเวลานี้อามานราโมวิชซึ่งอยู่ในวัย ห้าสิบ แล้ว เขาสวมชุดสูทระดับไฮเอนด์ที่ดีมากๆ ทรงผมที่เรียบร้อยและด้วยรูปร่างที่ได้รับการดูแลอย่างดี ไม่มีร่องรอยของวัยกลางคนหรือผู้สูงอายุเลย คราวนี้ดูเหมือนเขาอายุประมาณ สี่สิบ ปี ช่วงเวลาที่อันโตนิโอเห็นอามานราโมวิช คำเยินยอก็จารึกไว้อย่างลึกซึ้งบนใบหน้าของเขา มาเฟียคนนี้ที่เพิ่งสัญญาว่าจะฆ่าเย่เฉินเมื่อกี้ ทว่าตอนนี้เมื่ออยู่ต่อหน้าอามานราโมวิชก็เหมือนกับหลานชายที่กำลังรอคอยขนมจากคุณปู่ของเขายังไงอย่างนั้น ในเวลานี้การแสดงออกของอามานราโมวิชเฉยเมยมากเขามองไปที่อันโตนิโอและพูดด้วยท่าทีวางตัวเล็กน้อย อันโตนิโอดึกขนาดนี้คุณยังอยู่ที่นี่รอต้อนรับฉันอีกหรือ ขอบคุณสำหรับการทำงานหนักของคุณ อันโตนิโอรู้สึกยินดีและพูดอย่างเร่งรีบ ไอ้หยาท่านมีบังอาจครับ เป็นเกียรติของอันโตนิโอและถือเป็นเกียรติของตระกูลซาโนทั้งหมดที่ได้รับใช้ท่าน เมื่อพูดอย่างนั้นเขาก็รีบพูดว่า คุณอามานราโมวิชฉันได้ให้คนใช้เตรียมอาหารเย็นสุดหรูไว้รอท่านแล้ว ฉันขอเชิญท่านไปที่ห้องจัดเลี้ยงในคฤหาสน์ครับ อามันราโมวิชโบกมือแล้วพูดอย่างใจเย็น สำหรับฉันมื้อเย็นมันไม่สำคัญขนาดนั้น อีกอย่างฉันได้ทานบนเครื่องมาแล้ว เพียงแต่ว่ามันดึกมากแล้วและฉันก็เกรงใจที่ทำให้คุณจูเลียต้องได้รอ คือเออฉันละอายใจจริงๆขอบอก เมื่ออันโตนิโอได้ยินคำพูดเหล่านี้ เขาก็รู้ความหมายของคำพูดของอามานราโมวิชโดยธรรมชาติ จริงๆแล้วจุดประสงค์พื้นฐานของการเชิญอามานราโมวิชมาที่คฤหาสน์ของเขาในนิวยอร์กในครั้งนี้คือการแต่งงานกับจูเลีย ลูกสาวของเขา ซึ่งมีอายุวัย ยี่สิบ ต้นๆกับอามานราโมวิช และเนื่องจากอามานราโมวิชล้มเหลวในความทะเยอทะยานที่จะแต่งงานกับเฮเลนาเมื่อครั้งที่แล้ว เขาจึงได้รับบทเรียนอย่างยากลำบาก และเนื่องจากสถานะและภูมิหลังที่พิเศษของเขา เขาจึงถูกละเลยไปทั่วยุโรปตะวันตก แม้แต่สโมสรฟุตบอลของเขาก็ยังถูกอังกฤษแย่งชิงไปด้วยเหตุผลของความยุติธรรม ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้โดยพื้นฐานแล้วมันคงเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะแต่งงานกับเจ้าหญิงจากราชวงศ์ยุโรป ประกอบกับการระบาดของสงครามท้องถิ่นในยุโรปตะวันออก สถานการณ์ของเขาในยุโรปตะวันตกก็ยิ่งยากขึ้น ยิ่งกว่านั้นยุโรปตะวันตกในปัจจุบันกลายเป็นเรื่องยากมากขึ้นสำหรับอามานราโมวิช เขาเคยเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จซึ่งมักปรากฏในหัวข้อข่าวของสื่อ แต่ตอนนี้เขากลายเป็นหนูข้างถนนที่ใครๆก็เรียกร้องให้ประณาม ในยุโรปตะวันตกมีข่าวทุกประเภทที่วิจารณ์และเสียดสีเขาขึ้นหน้าหนึ่งทุกวัน ตราบใดที่เขาถูกกล่าวถึงในทีวีก็มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นแน่นอน ไม่ว่าจิตวิทยาของเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนถ้าข่าวซุบซิบเป็นแถวๆแบบนี้เขาก็รับมือไม่ได้ ยิ่งกว่านั้นการถูกละเลยมาเป็นเวลานานทำให้อามานราโมวิชเองก็รู้สึกไม่สนใจการสร้างภาพลักษณ์ ดังนั้นเมื่อเขาคิดเรื่องนี้เขาจึงละทิ้งยุโรปตะวันตกและมาที่สหรัฐอเมริกาเพื่อเปลี่ยนชีวิตของเขา ยิ่งไปกว่านั้นอามานราโมวิชยังตระหนักดีถึงสถานการณ์ปัจจุบันของเขาอีกด้วย สังคมตะวันตกทั้งสังคมไม่ต้อนรับเขามากนัก ในหลายๆวงการอุตสาหกรรมแม้จะดึงดูดผู้คนให้เข้ามาลงทุน ถ้าหากรู้ว่าเขาต้องการลงทุนนักลงทุนพวกนั้นก็จะปฏิเสธเขาอย่างแน่นอน ดังนั้นอามานราโมวิชจึงคิดว่าเขาอาจจะมาสหรัฐอเมริกาเพื่อหาที่ที่เหมาะสมในการเกษียณอายุชั่วคราว และในขณะเดียวกันก็พบว่าตัวเองควรจะหาภรรยาใหม่ชั่วคราวที่เหมาะสมสักคนเช่นกัน สำหรับเขาสหรัฐอเมริกาเป็นสถานที่ที่ดีที่เขาสามารถจู่โจมหรือล่าถอย และป้องกันได้ หากสถานการณ์ในยุโรปตะวันออกคลี่คลาย เขาก็จะมีโอกาสกลับยุโรปตะวันตก ในฐานะนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จในอนาคต หากสถานการณ์ในยุโรปตะวันออกแย่ลง เขาก็อาจจะอยู่ที่สหรัฐอเมริกาและพึ่งพากับเงินหลายพันล้านที่จะเกษียณ เป็นเพราะเขามีความคิดนี้อย่างชัดเจน เขาจึงเริ่มมองหาความสัมพันธ์แบบร่วมมือกันในสหรัฐอเมริกา แต่หลังจากค้นหาไปรอบๆในบรรดาผู้ที่มีอำนาจจำนวนหนึ่งในสหรัฐอเมริกา ยกเว้นมาเฟียก็แทบไม่มีใครเต็มใจเข้าใกล้เขาเลย เหตุผลที่อันโตนิโอสามารถเป็นตัวเลือกเขาได้ก็เพราะเขามีลูกสาวสวยคนหนึ่ง อามานราโมวิชมีประสบการณ์การแต่งงานหลายครั้ง แต่ทั้งหมดจบลงด้วยความล้มเหลว เขาล้มเหลวในการแต่งงานกับเฮเลนาเมื่อนานมาแล้ว และที่ผ่านมาเขาไม่สามารถหาผู้หญิงที่เหมาะสมได้เลย จูเลียลูกสาวของอันโตนิโอยังเด็กและสวยมากและอันโตนิโอก็ไฟเขียวเช่นกัน เขาบอกอามานราโมวิชว่าลูกสาวของเขาชื่นชมเขามาก ถ้าเป็นไปได้หากเขายินดีที่จะแต่งงานกับจูเลียก็คงจะรู้สึกอบอุ่นเหมือนประเทศตัวเอง บทที่ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถ้าเป็นในอดีตอามานราโมวิชคงดูถูกลูกสาวของมาเฟียอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดแล้วเขาเป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงระดับโลก และมาเฟียก็สกปรกและมีกลิ่นเหม็นในสายตาของเขา การแต่งงานกับผู้หญิงจากครอบครัวมาเฟียจะหมายถึงการลดสถานะของตัวเอง อย่างไรก็ตามสถานการณ์ปัจจุบันนี้ช่างพิเศษ ในสายตาของชาวยุโรปตะวันตกและชาวอเมริกัน เขากลายเป็นคนสกปรกมีกลิ่นเหม็นและไม่เป็นที่นิยม ดังนั้นการแต่งงานกับมาเฟียจึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาที่จะยอมรับ ยิ่งไปกว่านั้นจูเลียยังสวยจริงๆ เธอเป็นเด็กสาวเชื้อสายอิตาลีสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ผู้หญิงคนนี้ช่างสวยเร่าร้อนและเซ็กซี่ และที่สำคัญเธอยังเด็กและความสวยงามที่พีคสุดๆของเธอเพิ่งจะเริ่มต้น การสามารถได้ใช้ชีวิตร่วมกับสาวงามเช่นนี้ยังคงน่าดึงดูดใจสำหรับอามานราโมวิช ที่สำคัญเขาหาคนมาตรวจสอบภูมิหลังของจูเลียแล้ว แม้ว่าเธอจะเป็นลูกสาวมาเฟียแต่เธอก็ยังซิงซิงบริสุทธิ์ผุดผ่องและประพฤติดีอย่างน่าประหลาดใจ ว่ากันว่าเธอไม่เคยมีแฟนด้วยซ้ำ นี่ทำให้อามานราโมวิชตั้งตารอ ถึงเขาจะเป็นวัวแกะที่ชอบกินหญ้าอ่อน แต่หญ้าอ่อนที่เป็นสีเขียวไม่มีตำหนิและไม่ได้ถูกกินเป็นครั้งแรกนั้นหายากสำหรับเขาจริงๆ นอกจากนี้แม้ว่าจูเลียจะไม่ใช่เจ้าหญิงในราชวงศ์ยุโรป แต่เธอก็ยังคงเป็นลูกสาวของหัวหน้ามาเฟีย ครอบครัวของอันโตนิโอมีอิทธิพลอย่างมากในโลกใต้ดินทั้งหมดของนิวยอร์ก หากเขาแต่งงานกับเธอเขาจะกร่างอย่างแน่นอน แล้วสื่อพวกนั้นจะไม่กล้าเขียนบทความที่เสียดสีและวิพากษ์วิจารณ์เขาอีกแน่ ในฐานะเขาเป็นลูกเขยของมาเฟีย ใครกล้าเขียนรายงานข่าวแบบสุ่มอาจถูกยิงตายกลางถนนได้ ดังนั้นตราบใดที่เขาแต่งงานกับจูเลียและตั้งรกรากในนิวยอร์ก อามานลาโมวิชก็สามารถมีชีวิตที่สงบสุขได้โดยปราศจากการรบกวนใดๆได้ ด้วยเหตุนี้เขาจึงมาที่คฤหาสน์ของอันโตนิโอเป็นจุดหมายแรกในสหรัฐอเมริกา สิ่งที่เขาวางแผนไว้คือตราบใดที่เขาและจูเลียตกลงเรื่องวันหมั้นและวันแต่งงานกัน เขาจะซื้อคฤหาสน์ที่ลองไอแลนด์เพื่อปักหลักก่อน จากนั้นจึงแต่งงานกับจูเลียจากนั้นจึงพักผ่อนสักพัก ความคิดของอันโตนิโอก็เรียบง่ายมาก สถานที่เช่นสหรัฐอเมริกาไม่ใช่เม็กซิโกหรือโคลอมเบียโลกใต้ดินนั้นไม่สามารถกลายเป็นกระแสหลักได้ ดังนั้นหากเขาเข้าร่วมโลกใต้ดินในสหรัฐอเมริกาเพดานก็ต่ำมากจริงๆ แม้ว่าวอชิงตันจะเมินเฉยต่อมาเฟีย แต่หลักฐานก็คือมาเฟียไม่สามารถมีอำนาจมากเกินไปได้ ความรู้สึกนี้เหมือนกับการเลี้ยงชิบะ อินุในวอชิงตันตั้งแต่เกิดมาก็มีความคาดหวังทางจิตวิทยาเกี่ยวกับขนาดของมันแล้ว ไม่เป็นไรที่จะบอกว่าสุนัขตัวนี้จะโตหรือไม่ถ้าสุนัขตัวนี้เติบโตกลายพันธุ์เป็นอากิตะอินุในวอชิงตันจะไม่เพียงแต่ฆ่ามันทั้งเป็นเพื่อเอาเนื้อเท่านั้น แต่อย่างน้อยก็จะฆ่ามันทั้งเป็นถ้ามันกล้าพัฒนาเป็นตัวใหญ่แบบนั้น แต่ยังไงซะกรอบสูงสุดก็เป็นเพียงพันธุ์ชิบะ อินุถึงจะอยากเป็นช้างก็ต้องถูกเชือดแต่มันคงเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นในกรณีนี้เขาทำได้เพียงทำตามแผนของตัวเองเพื่อที่ว่าจะพบความก้าวหน้าครั้งใหม่ก็เท่านั้น และอามานลาโมวิชผู้มั่งคั่งและถูกสังคมยุโรปและอเมริกาทอดทิ้งกลายเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของอันโตนิโอโดยธรรมชาติ บทที่ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด แม้ว่าอันโตนิโอจะไม่แก่เท่ากับอามานราโมวิช แต่ความปรารถนาที่จะเป็นพ่อตาของเขานั้นจริงใจและแข็งแกร่งอย่างยิ่ง เพื่อเอาใจผู้สมัครลูกเขยที่ดีที่สุดในใจเขาจึงก้าวไปข้างหน้าและกระซิบอย่างตั้งใจว่า คุณอามานราโมวิชโปรดอย่ากังวล จูเลียรอคุณอยู่และเธอก็ชื่นชมคุณมาก แค่ว่าเธอยังเด็กและขี้อายนิดหน่อย หากภายหลังมีการละเลยก็อย่าไปใส่ใจถือสาเธอนะครับ อามานราโมวิชยิ้มนิดๆพยักหน้าหน่อยๆแล้วพูดอย่างสบายๆ ฉันแก่กว่าคุณจูเลียมากกว่า สามสิบ ปี ดังนั้นความอดทนและความเข้าใจของฉันย่อมมีมากกว่าเธอโดยธรรมชาติ อันโตนิโอยิ้มแย้มแจ่มใสทันทีและพูดซ้ำๆว่า ดีๆเลยคุณอามานราโมวิชกรุณาย้ายไปที่คฤหาสน์แล้วคุยกันอย่างใจเย็นดีกว่าครับ อามานราโมวิชพยักหน้าเห็นด้วยจากนั้นอันโตนิโอก็ก้าวเข้าไปในประตูคฤหาสน์พร้อมกับอันโตนิโอ ในขณะที่เดินอามานราโมวิชมองไปที่คฤหาสน์ของอันโตนิโอและแสดงความคิดเห็นเบาๆ อันโตนิโอพื้นที่คฤหาสน์ของตระกูลซาโนของคุณนั้นเล็กไปหน่อย และดูเหมือนจะไม่อยู่ในขอบเขตของลองไอแลนด์ใช่ไหม อันโตนิโอตอบด้วยความเขินอายเล็กน้อย คุณอามานฉันกำลังเตรียมที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ใหม่ แต่ฉันก็มองมองมันอยู่นะครับ แต่ลองไอแลนด์นี้มีราคาแพงเกินไปจริงๆ ซึ่งมีราคาหลายสิบล้าน แม้แต่หลักหลายร้อยล้านดอลลาร์ตระกูลของเราเพิ่งใช้เงินไปมากมายเมื่อเร็วๆนี้ และมันยากมากที่จะมีเงินมากมายในคราวเดียว อามานราโมวิชพยักหน้าและพูดอย่างไม่เป็นทางการ การอาศัยอยู่ในพื้นที่หลักของลองไอแลนด์นั้นไม่แพงมาก ฉันเพิ่งขอให้พนักงานซื้อคฤหาสน์ให้ฉันเมื่อไม่กี่วันก่อน อยู่ในพื้นที่ที่ดีที่สุดของลองไอแลนด์ มีถนนเพียงสายเดียวและมันตั้งอยู่ระหว่างคฤหาสน์ตระกูลเฟยอันโด่งดัง ฉันซื้อมันสำหรับงานแต่งงานหากคุณสนใจคุณสามารถอยู่ที่นั่นได้ตลอดเวลา อันโตนิโอดีใจมากและพูดอย่างรวดเร็ว โอ้ขอบคุณคุณอามาน เย่เฉินซึ่งเข้ามาเป็นคนแรกหลังจากฟังการสนทนาระหว่างทั้งสองแล้วมองดูรูปลักษณ์ที่เหนือกว่าของอามานราโมวิชจากระยะไกลและอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ จากนั้นเขามองดูจูเลียที่อยู่ไม่ไกลแล้วส่ายหัวด้วยรอยยิ้มคิดกับตัวเองว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่มีทางเลือกจริงๆทั้งรูปร่างหน้าตาของเธอมันก็มากเกินพอที่จะเทียบได้กับอามานราโมวิช อย่างไรก็ตามอามานราโมวิชผู้นี้โชคไม่ดีจริงๆเขาต้องการหาภรรยาถึงสองครั้งแต่บังเอิญเจอฉันทั้งสองครั้ง ในเวลานี้จูเลียเห็นว่าเย่เฉินไม่กลัวเลย แต่มองเธอขึ้นขึ้นลงลงอย่างหล่อแหล่ เธออดไม่ได้ที่จะพูดด้วยความโกรธ คุณไม่รู้หรือไงว่าต้องกลัวพ่อฉันอย่างไร ถ้าเขาโกรธมาเขาอาจจะฆ่าคุณได้นะ เย่เฉินหัวเราะเบาๆและพูดว่า ไม่ต้องกังวลพ่อของคุณไม่มีความสามารถนี้หรอก มีแต่ผมนั่นแหละที่วันนี้จะถลกหนังของเขาออก จูเลียขมวดคิ้วแล้วถามว่า คุณเป็นใคร เป็นสมาชิกแก๊งชาวจีนหรือเปล่า เย่เฉินส่ายหัวแล้วพูดว่า ผมเป็นคนจีนแต่ไม่ได้มาจากแก๊งชาวจีน จูเลียพูดอย่างจริงจัง อย่าคิดว่านี่คือจีนนะ ตราบใดที่พ่อของฉันพูดอะไรสักคำที่นี่ คนของเขาก็จะรีบฆ่าคุณแทนเขา แม้ว่าคุณจะตายเขาก็จะไม่รับผิดชอบใดๆเลย ฉันไม่ใช่คนตื่นตระหนกโดยพื้นฐานแล้วจะมีคนตายในมือเขาทุกเดือน ถ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ทันทีที่พบเขาคุณต้องคุกเข่าลงขอความเมตตาและการให้อภัย เมื่อถึงเวลานั้นแล้วฉันจะพยายามพูดสิ่งดีๆช่วยคุณให้ดีที่สุดบางทีเขาอาจจะไว้ชีวิตคุณได้บ้าง เย่เฉินยิ้มนิ่งๆและพูดว่าคุณยุ่งกับการดูแลตัวเองก่อนดีกว่า ผมคิดว่าคุณคงไม่มีเวลาที่จะพูดสิ่งดีๆให้ผมหรอกใช่ไหม เมื่อพูดอย่างนั้นเย่เฉินก็ชี้ไปที่อันโตนิโอและอามานลาโมวิชที่กำลังเดินเข้ามาจากระยะไกล และพูดว่าพ่อของคุณเชิญอามานลาโมวิชมาเป็นแขกที่บ้านไม่ใช่เขาวางแผนเกี่ยวข้องอะไรกับคุณหรอกหรือ จูเลียมองไปที่เย่เฉินด้วยความประหลาดใจและโพล่งออกมา คุณ คุณรู้ได้ยังไง เย่เฉินพูดอย่างใจเย็น ผมรู้มากเกี่ยวกับอามานราโมวิช ไม่นานมานี้ดูเหมือนว่าเขาจะมองหาภรรยาไปทุกที่ เป็นไปได้ไหมที่พ่อของคุณวางแผนที่จะจับคุณแต่งงานกับเขา จูเลียมีสีหน้าไม่เป็นธรรมชาติอย่างมากในทันที และเธอก็ลังเลและพูดว่า นี่ไม่ใช่เรื่องที่คุณต้องกังวล คุณควรคิดถึงวิธีที่จะหนีออกไปจากที่นี่อย่างมีชีวิตอยู่จะดีกว่า บทที่ ห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า เย่เฉินยิ้มและพูดว่า คุณไม่ต้องกังวลแทนผมหรอกภายในครึ่งชั่วโมงผมจะให้พ่อของคุณคุกเข่าลงเพื่อดูผมออกจากประตูนี้ จูเลียพูดไม่ออกเลยแม้ว่าในฐานะลูกสาวของตระกูลซาโน แต่เธอก็ไม่ใช่คนใจร้ายเธอเคยเห็นคนถูกสังหารมากเกินไป และเธอจึงพยายามโน้มน้าวเขาด้วยคำพูดดีๆอย่างอดทนแต่ว่าในเวลานี้เธอไม่สามารถตอบสนองต่อพฤติกรรมของเย่เฉินในการแสวงหาความตายได้อีกต่อไป ดังนั้นเธอจึงพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา ฉันได้พูดไปแล้วในสิ่งที่จำเป็นต้องพูด ถ้าคุณยังอยากจะตายฉันก็ทำได้แค่ขอให้คุณไปดีมีความสุขได้เท่านั้น ทันทีที่จูเลียพูดจบอันโตนิโอและอามานลาโมวิชก็เข้ามาใกล้แล้ว อันโตนิโอไม่ได้สังเกตเห็นเย่เฉินในตอนแรก ความสนใจของเขาอยู่ที่จูเลียลูกสาวตัวเองทั้งหมด ในขณะที่อามานลาโมวิชที่อยู่ข้างๆเขา ก็เหมือนกันและมองดูจูเลียขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลา เห็นได้ชัดว่าเขาพอใจกับจูเลียมาก อันโตนิโอมาหาจูเลียแล้วพูดอย่างรวดเร็ว จูเลียสวัสดีคุณอามานราโมวิชเร็วสิ จูเลียพูดอย่างไม่แสดงออก ฉันไม่รู้จักอามานราโมวิชฉันอยากจะไปจากที่นี่ตอนนี้ได้โปรดอย่าหยุดฉันเลย ทันใดนั้นสีหน้าของอันโตนิโอก็ดูแย่มาก เขาจ้องมองจูเลียอย่างดุเดือดแล้วหันกลับมาพูดกับอามานลาโมวิช ฉันขอโทษคุณอามานด้วยนะครับ จูเลียมีนิสัยแปลกๆ เธอคงไม่คุ้นเคยกับคุณเลยอาจทำตัวดื้อรั้นสักหน่อยดังนั้นโปรดอย่าถือสาเธอเลยนะครับ อามานลาโมวิชมองดูรูปร่างหน้าตาที่อ่อนเยาว์และสวยงามของจูเลียแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม ไม่สำคัญหรอกนี่เป็นเพียงสิ่งเล็กๆน้อยๆฉันชื่นชมบุคลิกที่ตรงไปตรงมาของคุณจูเลียซะมากกว่า อันโตนิโอถอนหายใจด้วยความโล่งอกและรีบพูดกับจูเลีย ดูสิ คุณอามานลาโมวิชยังอยู่ในระดับสูง เขายังไม่ถือสาคนไม่รู้ความเท่าเธอเลย ทำไมไม่ขอบคุณคุณอามานลาโมวิชล่ะ จูเลียขมวดคิ้วและถามว่า ทำไมฉันต้องขอบคุณเขาด้วย อันโตนิโอโมโหมากและตะโกนด้วยความโกรธ จูเลีย อย่าไร้การศึกษาต่อหน้าคุณราโมวิช เธอลืมสิ่งที่ฉันบอกไปแล้วหรือ ว่าอย่าลืมว่าเธอเป็นสาวซิซิลี จูเลียหันหน้าไปทางด้านข้างอย่างดื้อรั้น และทันใดนั้นเธอก็มองเห็นเย่เฉิน หัวใจของเธอดูอ่อนลงและเธอก็พูดกับอันโตนิโอว่า คุณต้องการให้ฉันมีทัศนคติที่ดีขึ้นและได้รับการศึกษามากขึ้นใช่ไหม แน่นอน อันโตนิโอพูดอย่างจริงจัง จำไว้เสมอว่าเธอเป็นตัวแทนของตระกูลซาโน งั้นก็ได้ จูเลียพยักหน้าชี้ไปที่เย่เฉินซึ่งอยู่ไม่ไกล และพูดว่า คุณปล่อยเขาไปและหยุดสร้างปัญหาให้เขา และฉันจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อทำหน้าที่ของฉัน อันโตนิโอมองตามนิ้วของจูเลียและเห็นใบหน้าที่ยิ้มแย้มของเย่เฉินอยู่ไม่ไกล ทันทีที่เขาเห็นเย่เฉินเขาก็โกรธมากและพูดอย่างรุนแรง ฉันไม่ได้บอกให้ใครพามันลงไปฆ่าทิ้งแล้วเหรอ ทำไมมันยังอยู่ที่นี่อีก ทันทีที่เขาพูดคำเหล่านี้อามานราโมวิชก็มองไปที่เย่เฉินโดยไม่รู้ตัวเมื่อเขาเห็นท่าทางตลกขี้เล่นของเย่เฉิน ดวงตาของเขาก็หดตัวลงกระทันหันและสีหน้าของเขาก็หวาดกลัวอย่างมากทันที เขาถามโดยไม่รู้ตัว ค่ะค่ะคุณเย่ คุณเย่ทำไมคุณถึงอยู่ที่นี่ เย่เฉินยิ้มบางๆและพูดว่า ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคุณอามานราโมวิช ทันทีที่คำพูดเหล่านี้หลุดออกไป อันโตนิโอก็ตกตะลึงอย่างสิ้นเชิง เขาถามอามานราโมวิชอย่างไม่แน่นอนว่า ค่ะค่ะคุณอามานราโมวิชค่ะคุณ คุณรู้จักบุคคลนี้ด้วยหรือ